โอเคก็สวัสดีบอแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม RanchSimulator กันเหมือนเดิมนะครับผม ถามว่าทำไมผมมาอยู่ใน ป่ามืดๆค่ำๆอย่างนี้เหรอครับ บอกได้คำเดียวว่ารถรุ่นครับนะรถผมรุ่นไปแล้ว ไม่รถรุ่นไหนแล้วรถผม รถศูนย์ก็คือรถหายนะครับภาษาใต้ก็เรียกว่าศูนย์ศูนย์ก็คือศูนย์พ้นนั่น หาไม่นั่นไม่มีอะไรปะนั้นแหละ แล้วผมก็ต้องวิ่ง หาไปอย่างนี้แหละนะ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับก็คือว่า ผมเห็นหมีนะครับมันไล่งับตูดกวางนั่นเองนะครับก็คือผมเล่นนอกรอบนั่นแหละก็คือมาฟาร์มส่วนตัว ฟาร์มเงินไว้อะเม็ดเงินแล้วก็ฟาร์มพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ย คือหมีมันวิ่งไล่งับตูดกวางนะครับผมก็เลยเอาปืนไล่ยิงมันนั่นเอง และคือมันไม่ใช่เส้นทางที่แบบว่าแค่มันยิ่งวิ่งตามมันยิ่งไกลครับก็ สภาพตอนนี้ก็เนี่ยก็อย่างที่เห็น <laughs> จูนญาติต่างคนต่างมี ต่างรถจูนบอลแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนนี่ ล่าสุดผมน่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละเพราะว่าผมไล่มันไปทาง ทุ่งทานตะวันนะครับแล้วก็ ไม่รู้อยู่ไหนนี่แล้วนั่นอะไรวะเนี่ยเมทอน นั่นมันที่บ้านไม่ใช่เหรอหลอดไฟที่ทำหลอดไฟอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนนี่หลอดบอมนี่บอกไม่เหรอ ถ้าไม่ปอบรถนี่บันไลเลยเอ้ยตรงนี้ตกกวางเอ้ยนี่เจอเบาะแสแล้ว งั้นรถผมก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยนี่นี่ไงโอ้ย ไม่ก็ อยู่แล้วอะครับ คนหล่อก็อย่างนี้แหละนะ ทำดีได้ดี มีที่นี่แหละครับผม ได้กวางตัวหนึ่งด้วยไอ้กวางตัวแรกเนี่ยไอ้ที่มันนอนเดสมอดองอยู่เนี่ยก็คือ กวางที่ผมยิงไว้ก่อนหน้านี้นะครับพอยิงเสร็จปุ๊บแล้วผมก็เห็นหมีผมก็เลยวิ่งไล่หมีสุดท้าย ก็ไม่ได้หมีสักตัวเลย ได้แค่กวางตัวเนี้ยตัวแรกที่ยิงทิ้งไว้ตอนแรกเลยนะ นึกว่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะ <laughs> ผมไม่อยากโหลด save ด้วยนะครับเพราะว่าผมฟาร์มไม้ไว้เยอะมากๆเลยนะที่บ้านเนี่ยแบบแน่นเลยอะถ้าเกิดว่าไม่ได้ save นี่คือจบเห่เลยที่ฟาร์มมาหายเกลี้ยงกริบ ไปกลับบ้านดีกว่ารอดแล้ว5 ทุ่มละโอ้ยอรุณสวัสดิ์ยามเช้าตู้ ด้วยนะครับดูบรรยากาศบ้านผมสิเขาทิวทัศน์นี่แบบว่ามันดูดีซะจริงๆเลยนะมีต้นไม้อยู่บนภูเขาด้วยนะ แม่แพทนี้มันสรุ่มสรุ่มอะไรสรุ่มวะ <laughs> จริงๆนะครับคือ วันอังคารเนี่ย คือผมอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะจริงๆผมจะไม่หยุดนะครับในวันอังคารน่ะแต่บังเอิญว่าผมอัดไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ คลิปมัน มันไม่มีเรื่องคนคุยเรื่องคนพูดนะ ซึ่งคือคลิปมันอะ ไม่มีเสียงผมพูดภาษากลางเลยวะ คือตอนแรกมันมีเสียงใช่ไหม มันมีแค่เสียงตอนคืนที่ผมเปิดคลิปอะแล้วหลังจากนั้นอะมันมืดหมดเลยเว้ยแบบมันไม่ใช่มืดดิคือมันมีภาพแต่มัน เสียงมันรูนครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจอดอะไร ภาษาใต้แล้วล่ะ โอ้แต่ก็ช่างมันครับก็คือวันอังคารก็เลย ไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะ <laughs> อันนี้มาวันพุธต่อเลยแล้วกันนะครับผมก็เลยใช้เวลาที่ หัวร้อนๆนะอัดมาตั้งนานคือแบบคลิป ใช้ไม่ได้อะก็เลย วันพุธนี้เราก็ จะมาทำการ ขยายฟาร์มนะครับผมซึ่งเราต้องมีโรงนาได้แล้วนะครับเพราะอะไรนะหรอ ก็ ดูน้องหมูสิ น้องชมพู่เราเนี่ยมันผลิตลูกมาเพิ่มนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยในตอนที่ผมกำลังฟาร์มไม้นะครับกำลังเลื่อยไม้นี่แหละอยู่ๆมันก็เบ่งออกมาแบบต่อหน้าต่อตาเลย4ตัวลงมาพลุดออกจากตูดมันเลยผมว่าเฮ้ย อะไรวะ พอดูอีกทีเอ้าลูกน้องชมพู่นั่นเองนะครับ คือตอนนี้ดูดิไอตัวเล็กๆเนี่ยออกมาอีก4ตัวแล้วนะครับผมและไอตัวรุ่นพี่เนี่ยมันก็เริ่มโตกันแล้วนะไล่ๆกันหมดแล้วอุ้ยอาหารจะหมดแล้วอ่ะ เอ้าชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะอาหารเม็ดลาวผมมาไม่อาหารลาวนี่ โรยอาหารเม็ดเร็วจังเลย อาหารหมดอีกแล้วครับแม่ ไอะไรวันนี้หมดเร็วจังเลยนะ ก็อย่างว่าแหละนะครับเพราะว่าประชากร มันเพิ่มเยอะขึ้นนะครับอาหารมันก็เลยแบบ ร่อยหล่อไปด้วยนะ งั้นตอนเช้านี่เดี๋ยวขอไปวิ่งรถก่อนแล้วกัน <laughs> วิ่งรถเหมือนวิ่งวินมอเตอร์ไซค์เลยนะผมเนี่ยพูดวิ่งรถนะ ไปซื้ออาหารมาก่อนแล้วกันครับเพราะว่าอาหารเราหมดแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานๆเนี่ยไม่ดีแน่ๆเลยมันจะหิวแล้วก็มันอาจจะตายได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีอาหารให้มันตลอด เสียงเป็นไรเนี่ย <laughs> ไปซิ่งไปเลยครับ ถ้าเจอกวางด้วยก็ดีนะจะได้มีค่าอาหารให้เด็กๆอะนะขอบ้างเถอะ เพราะว่าอาหารเนี่ยหมดเร็วมากนะบอกไว้ก่อนนะแพทนี้คือแบบว่านี่นรกดินแดนเขียวชัดๆเลยโอ้ย นะครับผมคืออาหารหมดเร็วจริงๆนะ แล้วก็มีคนไปโวยด้วยนะครับในชุมชนของเกมครับบอกว่า <laughs> คุณทำไมคุณทำอย่างนี้คุณทำอย่างนี้ผมจะไม่เล่นเกมคุณแล้วนะฮะถ้าคุณไม่มีการอัปเดตหรือว่าแก้ไขปัญหานี้ เขาไปโวยด้านอาหารนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยมันลดเร็วเกินไปเขาก็เลยหัวร้อนนะครับแบบไก่กินอาหารแป๊บเดียวอาหารหมดอะไรประมาณนั้นนะแต่มันก็จริงนะแต่ว่าก็เอาเหอะ มันให้มันยากๆบ้างเหอะมันง่ายมามากพอละ จะได้เกมสนุกสนุกนะผมมาถึงร้านเจ๊เลยครับ เราซื้อไปสัก3ถุงแล้วกันนะเพราะว่า คือค่อนข้างจะอยากประหยัดเงินบ้างนะครับ คือแบบ วัวผมก็จะไปประกันตัวนะ แต่ว่า เงินมันไม่อำนวยเพื่อนๆนะ คือตอนนี้มันต้องดิ้นรนนะครับ บางคนก็บอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่ฟาร์มเงินก่อน คือถ้าฟาร์มเงินได้ครับ แต่ว่า เราอาจจะได้ดูคลิปช้านะ อาจจะประมาณ2วัน3วันอะไรลงทีอะไรแบบนี้มันนะ เดี๋ยวมันจะแบบขาดตอนไปผมเลยแบบ เล่นแบบ real ๆไปเลยดีกว่านะ คือผมอาจจะฟาร์มให้บ้างแหละในบางช่วงบางครั้งนะครับ เนี่ยเหมือนคลิปเนี้ย คือผมก็ฟาร์มไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ มาอัด นะ ในส่วนที่เราจะ present ออกไปนะครับผม แต่ถ้าบอกว่าให้ฟาร์มแบบว่าแน่นทุกอย่างเลย อย่างนั้นมันจะไม่สนุกนะครับนะ คือดูแป๊บๆก็ตันนะ ถ้าแบบนั้นนะ ก็เลยแบบให้มัน real ๆบ้างนะครับ อาจจะ หลักๆที่เราฟาร์มก็คือจะเป็นฟาร์มต้นไม้นะครับ ก็คือแบบตัดไว้ก่อนแล้วก็เลื่อยไว้ก่อนนั่นเอง ล่าสุดนะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อเครื่องเลื่อยไม้ใหม่อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นเครื่องเลื่อยไม้แบบว่าคลาสสิกเนี่ยครับ ตัวแบบธรรมดาแบบเหมือนตัวแรกเลย เพราะว่าอะไรเลยเหรอ คือก็อย่างที่บอกอะ ตอนที่ผมอัดคลิปแล้วคลิปมันพังไปอะตอนนั้นผมซื้อเลื่อยเครื่องเลื่อยไม้แบบว่า750ดอลนะครับ เป็นเครื่องเลื่อยแบบไฟฟ้าแบบอย่างดีเลย แต่ ความบรรลัยมันอยู่ตรงที่ว่า มันกินน้ำมันแหลกลานเลยเพื่อนๆครับ ผมก็เลย ดีแล้วแหละที่คลิปนั้นมันพังอะนะ จะได้แบบอัดใหม่ทำใหม่ ดีเหมือนกัน เราจะได้แบบไม่ต้องซื้อเครื่องเลื่อยไม้เนี่ย อันนี้ผมก็เลยซื้อตัวเก่ามาเห็นปะ2ตัวนี้แหละ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้แค่2ตัวนี้ก็เลื่อยไปเหอะนะ ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ไม้เยอะมากด้วยตอนนี้ครับ <laughs> อาจจะดูแบบรกๆหน่อยนะ แต่ทุกอย่างนี่เราต้องใช้ทั้งนั้นแหละ ให้มันรกไปก่อน เป็นไงบ้างน้องชมพู่นะ โอ้โห เบ่งลูกมาเยอะเลย โอ้ ใช่แล้ว กูหนูเหมือนปวดขี้อะแล้วหนูก็เบ่งมันแรงมากเลย <laughs> เบ่งทีเดียวแบบทะลุออกมา4ตัวเลยลูกหนูอะนะ หนูนึกว่าหนูปวดขี้อีกแล้วอะ <laughs> มันเหมือนหนูปวดขี้มากเลยนะ แต่หนูว่าพี่ต้องทำฟาร์มเพิ่มใหญ่ๆแล้วแหละ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยประชากรมันคับแคบอะหนูหายใจไม่ออกเลย โอ้เหรอน้องชมพู่ <coughs> ทำเสียงน้องชมพู่นี่ผมจะหมดลมหายใจเลยเมื่อกี้นะ <laughs> โอเคครับ น้องชมพู่เขา request เข้ามานะครับว่าพี่ต้องทำฟาร์มเพิ่มแล้วแหละ มันก็จริงแหละเนาะ คือตอนแรกอะมันมีแค่2ตัวครับ แต่ตอนนี้มันโตขึ้นโตทุกวันทุกวันนะครับ คือเราต้องทำเพิ่มจริงๆแหละ ผมก็เลยร่างแบบไว้แล้วนะครับ แบบที่ผมจะทำ ทุกๆอย่างนะครับ ความ match ในฟาร์มผมคือต้องเป๊ะครับ ต้องมีรั้วที่แบบว่าเป๊ะ แล้วก็ ผมจะแบ่งเป็น2ฝั่งอย่างนี้นะเดี๋ยวอธิบายก่อนแล้วกันนะไหนๆก็มาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว คือผมอยากให้มันออกมาเนี้ยบแล้วก็ดูดีคือไม่ต้องเป๊ะแบบเวอร์หรอกแต่ว่าให้มันทุกอย่างแบบเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นโซนเนี้ยครับ ก็คือบ้านไก่ใช่ไหมหรือว่าคอกเล็กที่ว่าเอาไปเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะว่าเราต้องสำรองไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ยคือผมจะตีกรอบไว้ก่อนเลยครับนะเห็นไหมคือทุกอย่างผมจะให้มัน match กันหมดเลย แล้วก็จะเป็นประมาณว่าฟาร์มเนี้ยมันจะใช้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นซีกหนึ่งฝั่งนี้ซีกหนึ่งด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นซอยๆไปส่วนโซนตรงไหนเป็นบ้านหรือว่าเป็นโรงอะไรก็ ค่อยๆเดี๋ยว ลงมาก่อนลงมาก่อนนู้นลงมาก่อนลงมาก่อน ลงเหอะลงขอร้องขี้เกียจจับพอจับแล้วเปิดประตูเดี๋ยวออก อย่างนี้ <laughs> นะครับผมถึงได้วางแบบ วางแผนไว้ค่อนข้างจะดูดีพูดอย่างนี้ดีกว่านะคือให้มันมีระเบียบนะครับ เราจะได้แบบแบ่งแยกเป็นโซนๆไปว่าในตรงเนี้ยคือฟาร์มของเราแล้วก็มีอะไรตรงไหนบ้างนะครับที่แบบว่า มันดูไม่เละเทะครับไหนๆมันก็แบบให้เรามาขนาดนี้แล้วเนาะ ผมก็เลยวางแผนไว้ประมาณนี้ก่อนครับ แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบนะครับไอ้พวกรั้วพวกนี้คือมันเปลืองไม้นะครับเอาที่แบบหลักๆสำคัญสำคัญก่อนทุกอย่างมันต้องทยอยทยอยทำไปนะเพื่อนๆนะ ฟาร์มผมเนี่ยโรงนาเนี่ยเรียกว่าโรงนาแล้วกันโรงนาเนี่ยครับผมจะเอาไซส์ประมาณนี้เลยนะถ้าเกิดทำอ่ะเนี่ยเอาประมาณนี้ไปเลยเพราะว่ามันก็สุดก็ประมาณนี้จริงๆมันต่อเติมมันได้อีกนะแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่รั้วเนี่ยมันจะปิดได้ไม่มิดนะครับก็คือมันจะวางไม่ได้แล้วนะครับรั้วเนี่ยมันพอมันขึ้นเนินแล้วเห็นไหม นะครับผมก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่าแล้วก็มีพื้นที่นะครับให้ ไม่ว่าวัวหรือหมูหรือว่าม้าในอนาคตนะครับหรือว่าสัตว์ใหม่ๆนะครับที่เราจะเลี้ยงให้มันอยู่ด้วยกันได้นะครับก็คือเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโรงนาประมาณ3โรงนะครับที่ผมคิดไว้อะนะ เพราะว่ามันจะมีม้ามีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะครับในการอัพ patch แต่ไม่รู้ patch ไหนนะครับอันนี้คือเตรียมไว้ก่อนเฉยๆแรงไม่หยุดเลยเหนื่อย ไม่รบเลยแรงไม่หยุดเลย มันอาจจะงุนหงิดมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่ามันเจ๊งนะครับผมก็เลยแบบเก็บกดมาเยอะก็ฟังผมหน่อยแล้วกันนะ part เนี้ย <laughs> อ่ะเลื่อยไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ไปไหนที่วันนี้จัดนี่2เครื่องแล้วมันก็จะช่วยกันแบบนี้นะครับผม คือเลื่อยนู้นทีนึงเลื่อยนี้ทีนึงนะครับมันจะได้แบบว่ารวดเร็วนะครับ มาครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ ประกอบเลยนะครับโรงนาของเรานั่นเองนะฮะสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้หลักๆเลย เอ้ยเดี๋ยวอาหารนี่ยังไม่เอาลงเหรอ เมื่อกี้เราซื้อมา3ใช่ไหม3ถุง 3ถุงก็ไม่พอหรอกเนาะเพราะว่ามันต้องใช้อีกเยอะเลยอะตอนนี้ผมมีอยู่แค่300กว่าดอลนะครับแต่ก็เอาเถอะ part นี้ก็คงทำโรงนาแล้วก็ ให้อาหารหมูนะครับนะ มันจะได้แบบ ก็น่าจะประมาณนี้แหละอะ คือเอาจริงๆตอนแรก part นี้ผมคิดว่าผมได้เวลาที่ประกันในเผือกกลับบ้านแล้วแหละแต่ คิดไปคิดมานะครับถ้ารีบประกันวัวมานะครับคือวัวน่ะเราบีบนมได้มันก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ1ตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเงินเรามันไม่อำนวยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาวัวมาก่อนใช่ไหมมันจะเป็นภาระที่แบบว่าสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุเลยนะครับผมจะบอกไว้เลยนะผมนั่งคิดอยู่พักหนึ่งว่าผมจะเอาไงดีเว้ยก็เลย งั้นเราเริ่มที่โรงนาก่อนดีกว่าเพราะว่าอะไรนะเหรอโรงนาน่ะมันต้องขยายได้แล้วครับ เพราะตอนนี้หมูมัน เริ่มล้นพิกัดที่เราต้องการแล้วนะ <laughs> คือแบบว่าทะลุทะลวงแล้วนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เอ้ยแน่นเปรี้ย เต็มที่กันเลยทีเดียวเชียวมา โอ้ยเยอะจึงเลยเยอะจึงเลย <laughs> มาเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ1 2 3อันนี้ประตู wood plank ต้องใช้ metal อ๋อ อันนี้นะครับประตูต้องใส่อันนี้ด้วยเอ้าใส่ประตูไม่ได้เหรอต้องประกอบอันนี้ก่อนนี่ว่าเอ้าใช้ไม้แค่ชิ้นเดียวเหรอเฮ้ย ใช่เหรออุ้ยง่ายเกิน มันไม่รู้ปะนี่ ได้โชว์แล้วแหละผมว่า โอ้โหทำไปทำมาคือมันทำง่ายกว่าบ้านเนี่ย <laughs> บ้านนี่ผมต้องนั่งประกอบนู่นนี่นิดนี่หน่อยนะครับกว่าจะได้สักแผ่นสองแผ่นนี่ก็ใช้เวลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ อ๋อ อันนี้คือมันเสร็จแล้วครับอันตรงนี้คือเสร็จแล้ว <laughs> โอเคครับตรงนี้ใส่ได้แล้วนะ แล้วก็เมทัลนะครับผมรู้สึกว่าผมมีอยู่5นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยววิ่งไปเอาก่อนแล้วกัน รู้สึกว่ามีอยู่5ชิ้นนะครับที่เราสามารถใส่ได้นี่อยู่นี่ครับผมเห็นไหมของที่เหลือไว้นะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าสิ้นเปลืองเปล่าๆโอเคเหลืออีก2นะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าจะใช้อะไร แล้วก็ยัดไม้เข้าไป16นะครับผมสำหรับประตูนะ The door นะครับ ดอผมเนี่ย <laughs> ดอประตูนะหมายถึงดอประตู เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะเลื่อนแบบลื่นขึ้นหรือเปล่าวะแบบบรึบรัดบรึบรัดนะเมื่อก่อนมันจะช้าๆหน่อยไม่ใช่เหรอหรือว่าคิดไปเองไม่รู้นะ เราได้ครึ่งที่2แล้วนะครับผมนี่ต้องทำไปทีละครึ่งนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปเนาะพอดีพอดีนะเพื่อนๆคิดว่าอย่างนั้นไหมสำหรับโรงนาขนาดประมาณเนี้ยนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะใหญ่เกินไปเว้ยแต่ว่าพอประกอบดูแล้วมันก็ผมว่าโอเคดีนะขนาดมันคือไซส์มันกำลังได้เลยอะแบบว่าเลี้ยงประมาณ10ตัว up อะไรเงี้ยได้อยู่นะ10ตัว15ตัวนะครับถือว่าไม่คับแคบเกินไปเนาะ มาเติมไม้ก่อนนะครับ ของหมดก็ต้องเติมฮะ <laughs> ขนไม้ไปก็ต้องระวังไปครับ อาหารน้องหมูหมดอีกแล้วครับผมแม่ น้ำเหลือ16ต้องเติมน้ำด้วยนะครับ คือตอนนี้น้ำผมไม่ได้ซื้อแบบเป็นถังนะ เอาจริงๆนะจนแจกๆนะผม <laughs> คือจนจังงูนี่ช่วงนี้นะครับผมนะผมก็เลยต้องจ่ายน้ำในบ่อนะครับ ให้มันกินไปก่อน นะ โอ้ยหมุนเมายากเนาะแม่เอ้ยอย่าขึ้นมาไอ้หนู ลงไปลงไป โอ้หนูจะกระโดดลงไปบนในบ่อ หนูจะกินน้ำในบ่อได้ไหม หนูอยากลองกินมากเลยใจเย็นใจเย็นชมพู่นะ ดูตัวด้วยนะหนูนะตัวเบลเริ่มเลย ตกไปนี่ขึ้นไม่ได้นะบอกก่อนติดพุง จริงๆก็ลงไม่ได้หรอกติดพุงเลยแหละ <laughs> ตอนขนไม้เนี่ยมันง่ายเนาะ แบบว่า ยกแล้วก็จับวาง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 ง่ายเนาะ แต่เลื่อยนี่แบบเลื่อยกันขี้แตกขี้แตน ยิ่งตอนที่แบบว่าไปตัดต้นไม้เนี่ยโอ้โห เรื่องตัดต้นไม้นะครับ ผมจะพยายามไม่มายุ่งต้นไม้ที่ฟาร์มนะครับ ก็คือตัดแค่ว่า อะไรที่มันรกเกินไปเนี่ยจะตัดทิ้งครับ แต่ว่าถ้าเกิดเนี่ย ต้นไม้เหมือนเนี่ยรอบๆฟาร์มเห็นไหมอันนี้ผมจะเหลือไว้นะเพื่อนๆนะ ผมจะไม่ไปตัดให้มันล้นนะครับ ถ้าล้นแล้วมันอุบาทครับผม <laughs> ผมบอกเลยนะ ถ้าไม่มีต้นไม้นี่มันทุเรศนะครับนะ มันต้องมีด้วยครับผม ไม่ใช่ว่าเห็นใกล้ๆมือแล้วมึงก็ตัดเอามาใช้หมดนั้นมันก็ไม่เฟลนะครับ บอกไว้เลย แบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลยเห็นไหม ไม่ต้องวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง ไม่คิดไหนได้ตั้งแต่แรกนี่มึงนี่ฮ่าย <laughs> ตอนนี้เราใส่บนหลังคาไปก่อนนะครับนะ มันจะได้แบบเคลียร์ข้างล่างทีเดียวจบเลย เดี๋ยวเราค่อยมาต่อตอนเช้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยังเหลือประตูอีกด้วยนะ ยังไม่เสร็จแค่นี้หรอก เดี๋ยวต่อตอนเช้าเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตัดไปตอนเช้าเลย สวัสดีตอนเช้าวันใหม่ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวนี้ก็นอนบ้านหลังใหม่แล้วครับ <laughs> ไม่ต้องไปนอนในเต็นท์นั่นแล้วนะ เมื่อก่อนน่าสงสารนะ <laughs> โอ้ยน้องหมูยังไม่ตื่นเลยเหรอ โอ้โห ดูน้องชมพู่ นมเริ่มเทิมแล้ว ดูโตวันโตคืนจริงๆนะ ลูกๆเขานะ 7/21 ครับ วันนี้ก็คงต้องออกไปซื้ออาหารอีกแหละ แต่เดี๋ยวเราเคลียร์ฟาร์มไม่เสร็จก่อนนะครับ มันเหลืออีกนิดเดียวเอง เหลือประตูด้วยนี่หว่า ต้องใส่ประตูด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเหลืออีก2แผ่นมั้งถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหม 1 2 2แผ่นน่าจะจบงานละ ปึ๊บ ปึ๊บ นี้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ประตูใช้เยอะป่าวะ ต้องใช้อะไรมั้งเนี่ย ต้องใช้เมทัลนะครับ อย่างละหนึ่งเฮ้ย เจ๋งเจ๋ง เราพอดีเลยนะ ที่เรามีอยู่เนี่ย พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวไปใส่ฝั่งนู้นด้วย ประตู2ชั้นนะครับ เหมือนเดิมเปี้ยเลย แล้วก็เหลือฝั่งนู้นเนาะ ไป เดี๋ยวกลับไปใส่ฝั่งนู้นด้วย โอ้โหน้ำมันก็จะหมดนี่หว่า <laughs> โอ้ นู่นก็จะหมดนี่ก็จะเอา เต็มไปหมดเลย นี่สังเกตได้นะครับว่าต้นไม้ฝั่งเนี้ยผมจะไม่ตัดมันเลยครับเพราะอะไรนั่นเหรอเพราะอยากให้มันเป็นธรรมชาติอยู่นะครับเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะได้แบบ ดูแบบกลมกลืนกลมเกลียวกันไปอะนะมันดูดีอะนะครับถ้ามีต้นไม้เหลืออย่างที่ผมบอกอะเพราะเหตุนี้แหละผมถึง ไม่อยากจะตัดต้นไม้รอบบ้านนะครับไม่งั้นมันจะโล้นนะมันจะไม่สวยเลยแหละ เพราะฟาร์มเราในอนาคตเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยผู้พัฒนายังยกนิ้วหัวแม่โป้งตีนให้อ่ะคอยดูแล้วกัน <laughs> ขนาดนั้นเลย โอเค สำหรับโรงนาของเรานะฮะก็นี่แหละประมาณนี้แหละเตรียมไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้มีการยกโอ้ยเดี๋ยว นั่นคือศาลเจ้าพ่อหมูบ่นี่ <laughs> คือเลยนะ แล้วไม้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวขอดูอาหารก่อนนะ ก้องใจแต่อาหารหมูนี่ไม่รู้ใจแต่แล้วผม เอ้ยลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบโอ้ลูกเจี๊ยบฟักแล้วครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่ออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยดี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 เลยดีเลยไก่ก็เริ่มจะเป็น มีที่แบบไข่ที่แบบสามารถฟักเป็นตัวได้แล้วนะครับนี่ไอตัวเล็ก สวัสดี เจี๊ยบเจี๊ยบ <laughs> ไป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  แต่ก่อนอื่นนะเราต้องเคลียร์ท้ายรถก่อน เคลียร์ยังไงนั่นเหรอ ก็เอาไม้นะครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาใส่เป็นรั้วเลยแล้วกันนะ สังเกตได้นะครับว่าจริงๆลายนี้มันเป็นลายที่อยู่ข้างในนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละคือเราไม่สามารถเปลี่ยนลายได้นะครับเพราะว่าเราตีสี่เหลี่ยมมันเป็นลายข้างในแบบนี้อยู่แล้วนะครับมันก็เลยต้องใช้ลายนี้ไปนะครับผมลองใช้วิธีแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ดูสวยดีเหมือนกันนะมันเป็นแบบตัว X อ่ะนี่ครับการเปิดประตูก็เปิดประมาณนี้ได้เลยแล้วก็ แล้วถ้าเกิดว่ารถคันใหญ่นี่มันจะตีโค้งยังไงวะเนี่ย ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยผม เดี๋ยวนะ สมมุติว่าเราเอารถคันใหญ่เข้าใช่ไหม เข้าปุ๊บก็ตีโค้งยากเลย หรือไม่ก็เสียหัวปุ๊บก็ยัดเข้านี่ไปเลยใช่ไหม ก็คงอย่างนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวค่อยแก้กันในอนาคตแล้วกัน <laughs> อย่าเพิ่งคิดอะไรมากตอนนี้ ไปซื้ออาหารหมูก่อนโอ้โหเมื่อกี้แวะไปเติมปั๊มนะครับ แทบเยี่ยวเล็ดครับผม น้ำมันลงขีดตัว E แล้วเพื่อนๆก็คิดเอาว่ามันจะขนาดไหนแบบลงแบบแตะตัว E แล้วถึงปั๊มพอดีมันสุดยอดมากเลยนะครับผมบอกเลย แล้วก็อาหารเนี่ยเอาจริงๆอ่ะเราก็สามารถสร้างไอ้นั่นได้นะไอ้ถังผลิตอาหารนะที่เหมือนเวอร์ชั่นก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ถามว่าทำไมไม่สร้างมันด้วยล่ะ ไม่ตังค์กับผม <laughs> ตอบง่ายๆเลยว่าไม่เบี้ยน้องเออนะช่วงนี้คือ นั่นแหละก็ต้องวิ่งซื้ออาหารไปก่อนครับ ถ้าเราจะทำไอ้ที่ผลิตอาหารผลิตน้ำนั่นน่ะ มันต้องมีเงินซื้อคอนกรีตนะครับนะมันต้องใช้คอนกรีตด้วยนะ ค่อนข้างจะใช้งบเยอะเลยแหละ กว่าจะสร้างตัวได้แบบจริงๆก็คงจะ อีกหลายๆ part นะผมบอกเลยนะสำหรับ patch นี้นะครับมันค่อนข้างจะ hardcore นะแต่ก็สนุกดีท้าทายจริงๆลองเล่นดูฮะจะได้รู้ซึ้งถึงพระธรรมสามจังสามจังอะไรวะ แต่อันนี้ของผมมันเป็นการเล่นแบบว่าโซโล่นะครับมันก็เลยทุกๆอย่างนะครับมันก็อาจจะแบบ สู้คนที่แบบว่าเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะครับการที่เล่นกับเพื่อนมันจะมีเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆเลยเวลาเราฟาร์มแบบ พวกสัตว์ใช่ไหมหรือว่าฟาร์มอะไรก็ได้อะฟาร์มไม้สร้างบ้านนะครับ รุมกันแป๊บเดียวอ้าวเดี๋ยว <laughs> ปล่อยให้ฉันรออยู่ที่เดิมเหรอ คือรุมกันแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแต่การเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะ hardcore กว่านะครับก็คือแบบ โคตรโหดอะเล่นคนเดียวได้ก็เก่งอะก็คิดเอา <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ผมจะบอกไว้เลย ไหนๆก็โผล่มาตรงนี้ละ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูเลยแล้วกัน ในอนาคตนะครับผมบอกเลยว่าต้องมีรถสปอร์ตหรือว่ารถแบบหรูๆโกโก้เท่ๆหล่อๆมาแน่ๆครับเพราะอะไรเนี่ยเหรอ เพราะตรงนี้ครับลิฟต์ครับผมยังไม่เปิดให้บริการนะอุ้ยทำไมฉันเห็นวิญญาณตัวเองวะเนี่ย ตรงนี้เป็นลิฟต์ขึ้นชั้น2นะครับ ผมว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นโชว์รูมชั้น2เว้ยน่าจะเป็นแบบพวกรถสปอร์ตอะไรประมาณนั้นน่ะแบบจอดแบบเท่ๆโกโก้ นะในอนาคตมีแน่ๆครับเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้หรอกเชื่อผมดิ ผมแอบไปกระโดดดูแล้วว่าชั้น2มีอะไรมั่งก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะ แต่ถ้าเกิดเขาเอาเข้ามานะครับก็ต้องเป็นรถแน่ๆเพราะตรงนี้เป็นลานรถใช่ไหมล่ะ ดูสิ นี่แหละมันคือความภาคภูมิใจนะครับในการที่เราตั้งใจทำอะไรแล้วมันออกมาดีออกมาสวยออกมาแมทอ่ะ มันให้เหนื่อยหนองเบาผีบอกง่ายโอ้โห <laughs> นี่คือแก๊งน้องหมูใช่ไหมเนี่ย เยอะเกินอาหารหมดแน่เลยผมว่านาน เห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวนึกว่ามันตายตกใจหมดเลย ตับแตบตับแตบ ตับแตบตับแตบอ่ะใส่น้ำด้วย โอเค อุ้ยไก่ดำ ลูกเจี๊ยบนี่สวัสดีไอตัวดำ เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ ไม่อุ้มหนูบ้างเลยเหรออุ้มหนูบ้างดิเหมือนลูกเจี๊ยบอะหนูก็เหมือนลูกเจี๊ยบนะ แต่หนูเป็นลูกหมูไงครับ คือ ไม่รู้กี่โลแต่ละตัว <laughs> ใจอุ้มด้วยเหรอเนี่ยก็เกินไป แล้วก็อันนี้นะครับไฟเทคนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไฟเทค ไฟ ที่จอดรถนะครับเดี๋ยวผมจะติดด้วยนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ครับติดอยู่ที่ไม่มีตังค์ทั้งนั้นเลย เนาะวันนี้ก็ถือว่าเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจของเรานะครับการทำโรงนานะครับแบบ big size นะครับผมมันเริ่มเทิมเลยแล้วก็มีตกแต่งต่อเติมด้วยในอนาคตนะครับค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ วันนี้ก็ถือว่า <laughs> เดินเป็นนางหมูไทยเลยนะโอ้ยชิลจริงๆเลยนะไม่ดูตัวเองเลยว่าอ้วนขนาดไหนเดี๋ยวรั่วพังเฮ้ยลงมาก่อน โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆที่ชอบเกม RanchSimulator นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ คนละ1ไลค์นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อหรือว่าจะสร้างนู่นสร้างนี่อะไรต่ออีกเนาะค่อยว่ากันค่อยไปลุ้นกันอีกที วันนี้ไปแล้วไปแล้วไปอีหนูแม่เดินเล่นชิลเลยนะตัวนี้ไม่ใช่เบาๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.